สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับน้องมิ้นปากน้ำเกรียงไกรอีกเช่นเคยนะคะ เราอยู่กันที่ช่องรถมือสองบางพลีฟรีดาวน์ by มิ้นปากน้ำเกรียงไกรนะคะ เราอยู่กันที่อาณาจักรรถยนต์มือสองนะจ๊ะปากน้ำเกรียงไกรสาขา4นั่นเอง นะคะสำหรับวันนี้นะคะมิ้นมีรถใหม่มานำเสนอสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีครอบครัวใหญ่นะคะ แล้วก็ขึ้นเหนือล่องใต้บ่อยๆนะคะ มิ้นแนะนำเลยเป็นคันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋ารถยนต์ 4 ประตูนะคะ แบรนด์หลักของเราเลยโตโยต้านั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นโตโยต้า วีโก้แชมป์นะคะ เครื่องยนต์ 2005 นะคะ รถไม่มีประวัติติดแก๊สมาแน่นอนนะคะ เป็นรถดีเซลเครื่องเดิมๆ รถเดิมๆเลยลูกค้าจ๋าแม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานโตโยต้าเขาเลยนะคะสำหรับคันนี้ นะจ๊ะกระจังหน้าโฉมหน้าแชมป์จะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าโฉมหน้ายิ้มนะคะ จะยิ้มแฉ่งแบบนี้ตลอดเลย ถ้าโฉมหน้าแชมป์นะคะ ตัวนี้จะหุ้มด้วยโครเมียมนะคะ ลูกค้าจ๋าตรงนี้จะหุ้มด้วยโครเมียมนะคะ ตาไฟโฉบเฉี่ยวนะคะ ตาไฟไม่มีหมองเลยคันนี้นะคะเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากลูกค้าจ๋าคือคันนี้เป็นรถยนต์เข้าใหม่นะคะมินยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะมินพร้อมรีวิวให้ลูกค้าได้ดูได้ชมเลย เพราะว่าคันนี้นะคะ เราตั้งราคาถูกด้วยลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะจะเป็นรถยนต์ปี 2015 เลยนะคะ เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซล ตัวนี้จะเป็นตัว E รุ่นรองท็อปนั่นเอง ลูกค้าจ๋าราคาเดี๋ยวมิ้นมาแจ้งใต้คลิปนะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะมิ้นพาลูกค้าเดินชมบริเวณรอบๆคันก่อนละกันเนาะสำหรับตัวนี้นะคะกระจกมองข้างของเขาเนี่ยหุ้มด้วยโครเมียม แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงด้านข้างด้วย ถ้าเป็นตัว J ตัวธรรมดานะคะ ลูกค้าสังเกตเลยว่าไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวรุ่นรองท็อปขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ไฟเลี้ยวจะอยู่แบบนี้นะ แล้วก็จะมีกระจกมองข้างหุ้มด้วยโครเมียมด้วยนะคะ มือจับโครเมียมนะคะ ลูกค้าจ๋า มือจับโครเมียมนะคะสำหรับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวมิ้นเปิดให้ชมบริเวณรอบๆคันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารนิดนึง มิ้นต้องขอโทษขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ ภายในอาจจะเลอะนิดนึงนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นข้อดีของลูกค้านะคะ ลูกค้าจ๋า คือรถยนต์เพิ่งเข้าเลยยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งสิ้น ลูกค้าได้เห็นสภาพเดิมๆตอนรถเข้าเลย อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ อาจจะเลอะหรือว่าสกปรกนิดนึงมิ้นต้องขอโทษขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะจ๊ะ สำหรับตัวนี้นะคะพวงมาลัยของเขาจะแบ่งเป็นสีก้านแบบนี้นะลูกค้าจ๋าแบ่งเป็นสีก้านแบบนี้เนาะในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้จะมีแอร์แบ็กมาให้เลย 2 ลูกนะคะ ก็คือถุงลมนิรภัยนั่นเอง จะมีฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างด้วยนะคะ ระบบช่วยเบรก ABS ด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะจ๊ะพวงมาลัยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายนะคะ พวงมาลัยของเขาจะมีมัลติฟังก์ชันมาให้ด้วยนะคะ ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เปลี่ยนเพลงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็คือจะทั้งสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยตัวนี้เขามีมาให้แน่นอยู่แล้วเนาะ กระจกนะคะ กระจกทั้ง4ด้านลูกค้าจ๋าด้านหน้าด้านหลังนะคะ ปรับไฟฟ้าหมดเลย นะคะ กระจกด้านหน้าด้านหลังปรับไฟฟ้าหมดเลยทั้ง4ด้านเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะ กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะจ๊ะเกียร์เมียนนวลนะคะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะ เกียร์ manual นะคะลูกค้าจ๋า คอนโซลด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับตัวนี้นะคะ สามารถเสียบสาย AUX ได้นะคะ เสียบสาย USB ได้บลูทูธก็เล่นได้นะคะสำหรับตัวนี้คอนโซลด้านหน้าก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะภายในเขาจะเป็น two-tone นะคะ ก็คือ 2 สีนะคะ จะตัดสีครีมกับสีดำนั่นเอง เบาะของเขาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีครีมนะคะลูกค้าจ๋าเบาะผ้ากำมะหยี่สีครีมนะคะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ เป็นสีพิเศษนะคะ ผลิตมาไม่เยอะนะคะ ลูกค้าจ๋า มันไม่ใช่สีเทาเลยอะเดี๋ยวมิ้นให้ดูนิดนึง ยกตัวอย่างนิดนึง ถ้าสีเทาเลยจะเป็นแบบยาริสคันข้างหน้าทะเบียน 4026 อันนี้ก็คือสีเทาเลย สามารถเรียกได้เต็มปากเลยว่าสีเทา แต่สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ ถ้าในมุมมองที่เขาเรียกกันนะ เขาเรียกสีเทากาไฟพิเศษนะคะ ผลิตมาไม่เยอะแน่นอนสำหรับตัวนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ติดต่อมาหาน้องมิ้นโดยตรง ลูกค้าจ๋า1นะคะ มิ้นแถมฟรีประกันภัยให้ 2 ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะคะ 3 เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีในวันรับรถ 4 นะคะ เคลือบขัดมันสีให้ในวันรับรถ 5 นะคะ ตรวจเช็ค 20 กว่ารายการเลยสำหรับคันนี้นะคะ หลักๆนะคะ จะมีระบบไฟระบบเบรกระบบแอร์นะคะ ระบบเครื่องเสียงวิทยุนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่เราจะเช็คให้ เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ติดต่อมาหาน้องมิ้นโดยตรงไม่ได้เฉพาะของฟรีลูกค้าจ๋าลูกค้าจอง 2,000 บาทนะคะ ได้สิทธิ์ลุ้นรับจับไข่เงินรางวัลด้วยนะคะ มูลค่า 3,000 ถึง 10,000 บาทนะคะ แล้วก็มีโปรช่วยจ่ายค่างวดด้วยจำนวน 5 งวดนั่นเองนะคะ มาซื้อรถกับมิ้นนะคะ ได้ทั้งรถได้ทั้งเงินกลับบ้านลูกค้าจ๋านะคะ มิ้นฝากนิดนึงสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อหาน้องมิ้นโดยตรงได้เลย 099329 ตามด้วย 2000 นะคะ มิ้นฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยสำหรับวันนี้นะคะ มิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า